สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับขณะนี้เราอยู่ที่วัด ภูพร้าวนะครับอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พาเพื่อนมาชมความงามวิจิตรของวัดภูพร้าวนะครับ อย่างข้างหลังผมนี่ก็พระอาทิตย์นะครับที่กำลังจะลับขอบฟ้าไป ตกลงสู่เขื่อนสิรินธรนะครับ วันนี้นั้นผมมาถ่ายทุกจุดทุกมุมให้เพื่อนได้รับชมครับตั้งแต่ พระอาทิตย์ยังไม่ตกพระอาทิตย์ตกแล้วก็ ความสวยงามของวัดเรืองแสงนะครับเพราะตอนคืนนี้ จะมีเรืองแสงนะครับตอนนี้จะเป็นเรืองแสงหมดเลยนะครับ วันนี้ก็วันพฤหัสบดีนะครับผู้คนนั้นมาเที่ยวเยอะทีเดียวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปรับชมบรรยากาศทั้งหมดกันนะครับผม วัดสิรินธรวรารามภูพร้าว หรือนิยมเรียกกันว่าวัดเรืองแสง ตั้งอยู่ที่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นวัดที่ตั้งอยู่บนเนินเขาสูงโดยจำลองสภาพแวดล้อม ของป่าหิมพานต์หรือเขาไกรลาศ บริเวณบนยอดเขาจะมองเห็นพระอุโบสถสีปัดทองตั้งเด่นเป็นสง่า วัดภูพร้าวเปิดให้ประชาชนเข้ารับชมตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาจนถึงเวลา 19:30 น.นะครับ จุดเด่นของวัดภูพร้าวก็คือการได้มาชม ต้นกัลปพฤกษ์เรืองแสงสีเขียวนะครับ รอบพระอุโบสถทั้งสี่ทิศ ก็จะมีรูปปั้นของสัตว์ในป่าหิมพานต์นะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านความหมาย ของรูปปั้นให้ได้รับฟังได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านความหมายสัตว์ ในป่าหิมพานต์ให้ฟังนะตัวแรกคืออะไรคิวหน้า ตัวนี้อยู่หน้านั้นเลย
กินนอนกินนารี
ตัวผู้เรียกว่ากินนอนตัวเมียกินนารี
ตัวผู้
ก็จะอยู่ทั้งซ้ายและขวาของ
ร่างกาย
ทางขึ้นศาลานะครับ ร่างกายบนเป็นมนุษย์ท่อนบนท่อนล่างเป็นหงส์
โอ้
มีปีกบินได้อาศัยเชิงเขาไกลลาด เป็นเลิศด้านการประพันธ์เพลงและขับร้องโอ้ ร้องเพลงเพราะแล้วก็ประพันธ์เพลงเก่ง
กินรีเลยครับ
แล้วบอกว่าสวยที่สุดในป่าหิมพานต์ด้วยนะ พญานาคมีคุณสมบัติพิเศษสามารถเนรมิตกายมีอิทธิฤทธิ์และใช้ชีวิตใกล้กับมนุษย์ คราวหนึ่งเคยมาบวชกับพระพุทธเจ้านะเนรมิตกายมาไตรภูมิพระร่วงกล่าวว่า นาคที่เกิดบนบกจะเนรมิตกายได้เฉพาะบนบกนาคที่เกิดในน้ำ จะเนรมิตกายได้เฉพาะในน้ำมาสั่น
ต้นกระประพฤกษ์
อันนี้ต้นกระประพฤกษ์
ต้นคูนเหรอ
โอ้แมนนั่นต้นกระพฤกษ์อันนี้ต้นกระประพฤกษ์ เกิดขึ้นที่ อ่านมั้งนะ
อุตร
อุตรกุลุทวีป
กุทวีป
โอ้ทวีปนี่อ่านยากเนาะ ด้านที่เหนือของเขาพระเม
พระสุเมน
พระสุเมนพระสุเมรุ
สุเมน
บริเวณทางเข้าสวรรค์มีต้นไม้ประจำอยู่2ต้นคือต้นทองหลางต้นพูนะ และต้น กัลปพฤกษ์
ตามคติไตรภูมิพระร่วง
ว่าตามคติพระร่วงว่าผู้ใดปรารถนา หาทุนทรัพย์ สรรพเหตุใดๆก็ดีย่อมได้สำเร็จในต้นไม้ทุกประการ
ไกสรปักษา
ไกสรปักษา
หัวเป็นอินทรี
หัวเป็นพญาอินทรี
ตัวเป็นราชสีห์ กายมีสีเขียวอ่อนมีเกล็ด
มีเกล็ดคลุม มีปีกเหมือนนก ครับ เมื่อกี้ก็ได้อ่านความหมาย นะครับของสัตว์ต่างๆที่อยู่รอบศาลานะครับว่ามีความหมายเช่นไร ลำดับต่อไปก็จะพาไปดูครับตัวจริง นะครับว่างดงามแค่ไหน นะฮะตอนนี้เราอยู่หน้าศาลาครับ อันแรกเลยคือนกกินรีนะครับนกที่มีรูปร่างสวยงามมาก ที่สุดไปดูเลยครับ นี่ กินรีนะครับ ผู้หญิงนะ กลางคืนนี้ก็จะเป็นไฟ แล้วก็ไปดูนกที่สบายที่สุดนะครับ เป็นผู้ชาย นกอะไรพอรู้หรือยังครับ
กินนอนครับผม
โอเคครับถูกต้องมาก <laughs> นี่ครับเมื่อกี้อ่านแล้วความหมาย ลักษณะที่สวยงามที่สุดในป่าหิมพานต์นะครับ มีความสามารถในการร้องแล้วก็แต่งเพลงชื่อว่านกกินนอนนะครับผู้ชายเนี่ย เป็นผู้ชายนะครับ ฝั่งซ้ายถ้าเราหันหน้าเข้าศาลานะครับฝั่งขวาก็คือ กินรีผู้หญิงนะครับ ด้านหน้านะครับ นี่คือด้านหน้า ของวัดภูพร้าวนะครับ เป็นวัดที่ได้รับความนิยมมากในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ถึงกับบางคนกล่าวว่านะใครที่ไม่มาอุบลไม่มาวัดนี้ถือว่ามาไม่ถึงอุบลนะครับ เป็นเขาเรียกว่า เป็นศิลปะ ในแบบล้านช้างนะครับ เจ้าวาดท่านสร้างนี่ท่าน อยากจะให้เป็นจุดศูนย์รวมระหว่างไทยกับลาวนะวัดนี้ นอกจากนั้นยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ที่สวยงามด้วยนะครับตรงนี้ ไฮไลท์ก็คือว่าเวลาถ่ายรูปเนี่ย เขาจะให้ถ่ายให้โดนปากของพญานาคเนี่ยกำลัง เป็นพระอาทิตย์นี่คือเป็นแก้วในปากพญานาคนะ เดี๋ยวพระอาทิตย์ตกจะถ่ายให้ดูนะครับ ลำดับต่อไปครับพาเพื่อนๆไปรับชมด้านในพระอุโบสถนะครับ พระอุโบสถของวัดภูพร้าวมีต้นแบบมาจากวัดเชียงทองของประเทศลาวนะครับ เป็นศิลปะแบบล้านช้างนะครับ เปิดกว้างทั้ง4ทิศนะครับลมพัดเย็นสบาย นอกจากนั้นแล้วรอบๆพระอุโบสถยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ ที่สวยงามนะครับชมวิวของแม่น้ำโขงชมวิวของเขื่อนสิรินธรนะครับ มาดูความวิจิตรงดงามของเสากันบ้างนะครับ เสาแต่ละต้นนั้นลงลวดลายด้วยมือนะครับ โดยรอบนอกเป็นลายดอกบัวและสัตว์ทั้งหลายตามคติบัวสี่เหล่า หัวใจหลักของการทำพุทธศิลป์คือการนำเสนองานศิลปะที่เกิดจากความสงบ ความเพียร ความอดทน และวิสัยทัศน์ งานแต่ละชิ้นต้องคิด จากความคิดอันวิจิตรและขบคิด มาก่อนทั้งสิ้นนะครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับในการไปเที่ยววัดภูพร้าวเวลาที่เหมาะสมนะครับเวลาประมาณ 17:30 น.จนถึงเวลา 19:30 น.นะครับ เราก็จะเดินดูบริเวณรอบๆวัดนะครับกราบพระ แล้วก็ ดูพระอาทิตย์ตก
เกือบได้ครับ
ที่เขื่อนสิรินธรนะครับ แล้วก็มาถ่ายรูปกับองค์พญานาคนะครับ นี่ฮะก็จะเป็นนาคคาบแก้วนะครับเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันต่อนะฮะเพื่อนๆ
โล่งละ
ถ่ายรูปก่อนนะครับ
เดี๋ยว
เอาแนวตั้งหรือว่าแนวนอนครับ
เอารูปแนวนอนนะ
นอนลงเลยครับ นอนลงเลยฮะนอนนะ เห็นอยู่เบื้องหน้านะครับคือพระอาทิตย์กำลังจะตกที่เขื่อนสิรินธรนะครับ
ไฮไลท์โอ้ยไม่ใช่ฮะ ไฮไลท์ในการมาเที่ยววัดภูพร้าวนะครับ ก็คือการถ่ายรูป พญานาคกับพระอาทิตย์นะครับ โดยที่ให้พระอาทิตย์นั้นอยู่ตรงปาก ของพญานาคนะครับ ก็จะได้เป็นแบบว่าพญานาคนั้นกำลังคาบแก้วสีแดงอยู่นะครับ นี่นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับ ได้แล้วอย่าพูดนะ มุมที่เขานิยมถ่ายรูปกันนะครับ ก็คือ ให้พระอาทิตย์ นั้นอยู่ตรงปากพญานาคนะครับ เหมือนลูกแก้วนะครับ แก้วพญานาค อะไรประมาณนี้นะครับ
คนเยอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง เวียนเตะท่าไปเฉยๆกัน หนึ่งสองสาม อ่ะอยู่แล้ว
นี่คือไฮไลท์ เลยนะครับ ต้องหามุมนะฮะ มุมนี้ก็พอได้นะ ถ่ายรูปนะครับแชะ
เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าครับ เพื่อนๆจะได้พบกับวัดเรืองแสงนะครับ นี่แหละครับคือที่มาของวัดเรืองแสงครับ ที่มีต้นกระพฤกษ์อยู่ด้านหลังศาลานะครับ ด้านหลังอุโบสถ ทำจากสารฟลูออเรสเซนต์นะครับ
นี่นะครับ คนรอดู
ที่มีคุณสมบัติ
ความสวยงามของวัดภูพร้าวนะครับ
ดูดซึมแสงไว้ในตอนกลางวันนะครับ เมื่อพระอาทิตย์ตกก็จะเปล่งประกายแสงออกมานะครับ
ยิ่งดึกยิ่งสวย
ถ้ามองด้วยตาเปล่าจะสวยมากๆเลยนะฮะสวยมากกว่าการถ่ายวิดีโอออกมานะครับ ผมก็จะทิ้งบรรยากาศในช่วงท้ายไปนะครับสำหรับการเดินทางมาที่วัดภูพร้าวนะครับ วัดภูพร้าวอยู่ที่อำเภอสิรินธรห่างจากอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีประมาณ
สว่างได้แค่นี้เอง
86 กิโลเมตรนะครับ เดินทางมา ที่วัดภูพร้าวโดยถนนหมายเลข 217 นะครับ ไม่มีรถโดยสารวิ่งนะครับ เพื่อนๆจะต้องมาด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะครับ เวลาที่เหมาะสมในการมาชมวัดภูพร้าวก็ 17:30 น.จนถึง 19:30 น.นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับเดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่รับชมคลิปแล้วมีคำแนะนำติชมสามารถแสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับหรืออยากให้ผมไปถ่ายอะไรให้รับชมก็แสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับช่วงนี้อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับถ้าว่างก็จะไปถ่ายมาให้ได้รับชมนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม คลิปจากช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway ครับลาไปกับบรรยากาศช่วงท้าย ของวัดภูพร้าวครับสวัสดีครับ